15 จังหวัดรับฝนวันนี้ เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงระลอกใหม่ 27-30 มีนาคม 2564 ฝนจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงเย็นของวันที่ 24 มีนาคม 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ ในช่วงกลางวันของวันนี้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกันไหม พื้นที่ไหนมีอากาศร้อนมีอากาศร้อนจัด พื้นที่ไหนยังมีลมกระโชกปานกลาง กระโชกเบา กระโชกแรง หรือบริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศเย็นเกิดขึ้นในช่วงเช้า อย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามนะครับ และกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe รวมถึงกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผู้ทำคลิปต่อไป พร้อมแล้วนะครับ เราจะมารับชมข้อมูลของช่องกัน โดยในวันนี้นะครับ เวลาประมาณ 17 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า เตือนฝนนะครับที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้บริเวณ 4 ภาคนะครับ ประกอบด้วยบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน รวมถึงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ โดยนะครับบริเวณภาคเหนือ บริเวณที่จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับในคืนนี้ บริเวณจังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน และเชียงใหม่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ บริเวณจังหวัดนครราชสีมา และบุรีรัมย์ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามัน บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาสด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังออกมาแจ้งเตือนนะครับ บริเวณฮอตสปอตหรือจุดความร้อนที่เกิดขึ้น รวมถึงพื้นที่การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันนะครับ โดยคาดการณ์ในวันที่ 14-30 มีนาคม 2564 ลมที่พัดปกคลุมบริเวณไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับทำให้บริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีแนวโน้มของการสะสมฝุ่นละอองมีน้อยถึงปานกลางนะครับ ยกเว้นบริเวณภาคใต้จะมีลมเข้ามาปกคลุมต่อเนื่องและมีฝนตกในบางพื้นที่ การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันจะมีน้อยตลอดช่วง ส่วนพื้นที่ของการสะสมของฝุ่นละอองนะครับ ในขณะนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง บริเวณภาคเหนือตอนบน ลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับ พัดปกคลุมในระยะนี้ และในวันนี้นะครับ 24 มีนาคม 2564 กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาแสดงข้อความแจ้งเตือน ว่าจะมีฝนเข้ามาระลอกใหม่นะครับ ปริมาณฝนสูงสุดนะครับในระลอกใหม่นี้ จะอยู่ที่ประมาณ 40% เลยนะครับ โดยฝนระลอกนี้นะครับจะเป็นฝนจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดเข้ามาผ่านบริเวณประเทศเมียนมานะครับ ฝั่งนั้น จะเข้ามาบริเวณภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออก โดยจะต่างกับฝนที่เข้ามาในระลอกที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นฝนจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น และจากแนวประทะอากาศนะครับ ส่วนในระลอกนี้นะครับจะมีลมตะวันตก และนอกจากนั้นนะครับ ฝนในระลอกนี้จะมีลมตะวันออกจากทะเลอ่าวไทย ซึ่งพัดนำความชื้นนะครับเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคใต้ และจะดึงให้ลมตะวันออกมีกำลังแรงขึ้น ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะทำให้คลื่นลมบริเวณภาคใต้นะครับ ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย คลื่นจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จาก 1 เมตร จะเพิ่มขึ้นเป็น 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันนะครับ ก็ขอเตือนให้ประชาชนนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับในระยะนี้ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ecmwfwindy.com โหมดฝนฟ้าผ่านะครับ ในวันนี้ 24 มีนาคม 2564 นะครับ เวลาประมาณ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป จะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นนะครับ ที่บริเวณชัยปราการ 0.3 มิลลิเมตร แม่สวย 0.8 มิลลิเมตร พาน 0.4 มิลลิเมตร บ้านโป่งนก 0.4 มิลลิเมตร พร้าว 0.4 มิลลิเมตร เชียงดาว 0.4 มิลลิเมตร บ้านแม่หาด 0.4 มิลลิเมตร บ้านถ้ำรอด 0.3 มิลลิเมตร บ้านปางแขวง 0.3 มิลลิเมตรนะครับ ห้วยดุย 0.1 มิลลิเมตรนะครับ เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ รวมถึงบริเวณบ้านป่าสักงาม แม่โจ้ และดอยสะเก็ดนะครับ มีฝนประมาณ 0.2 มิลลิเมตร เป็นฝนเล็กน้อยเช่นกันนะครับ บ้านยางเปียง 0.4 มิลลิเมตร อมก๋อย 0.3 มิลลิเมตร บ้านอุ้มโลเหนือ 0.4 มิลลิเมตรนะครับ แม่สลิด 0.4 มิลลิเมตร บ้านหนองบัว 0.4 มิลลิเมตร ท่าสองยาง 0.6 มิลลิเมตร บ้านแม่หลาคี 0.7 มิลลิเมตร บ้านแม่หลา 0.9 มิลลิเมตร บ้านคำหวัน 1.1 มิลลิเมตร บ้านแสม 1.2 มิลลิเมตรนะครับ แม่สอด 3.7 มิลลิเมตร บ้านเจดีโค 7.4 มิลลิเมตร พบพระ 5.3 มิลลิเมตร บ้านนาโบ 0.6 มิลลิเมตรนะครับ บริเวณนี้ ส่วนอุ้มผาง 1.7 มิลลิเมตรนะครับ ฝนนะครับที่ตกเป็นฝนเล็กน้อย ยกเว้นนะครับบริเวณแม่สอดรวมถึงอุ้มผางนะครับ จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเกิดขึ้นได้นะครับ ต่อไปบริเวณภาคใต้นะครับ โดยตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะครับ จะมีฝนตะกั่วป่า สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต นครศรีธรรมราช ตรัง หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ โดยสุราษฎร์ธานีนะครับจะมีฝน 0.3 มิลลิเมตร ขนอม 0.2 มิลลิเมตร คุระบุรี 0.6 มิลลิเมตร ตะกั่วป่า 1 มิลลิเมตร บ้านนาสาร 0.6 มิลลิเมตร พังงา 0.7 มิลลิเมตร ภูเก็ต 1.8 มิลลิเมตร กระบี่ 0.8 มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ 1 มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช 4.7 มิลลิเมตร บ้านศาลาด่าน 0.9 มิลลิเมตร ชะอวด 5 มิลลิเมตร ตรัง 0.8 มิลลิเมตร พัทลุง 3.5 มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ 1 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 2.8 มิลลิเมตร อ่าวโมแล 3.8 มิลลิเมตร ปัตตานี 2.1 มิลลิเมตร ยะลา 1.6 มิลลิเมตร และนราธิวาส 3.4 มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปนะครับประมาณ 21 นาฬิกา โมเดลเปลี่ยนนะครับ แต่ก็ยังจะมีฝนตกเกิดขึ้นได้นะครับ โดยจะเน้นที่บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย โดยบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช 1.1 มิลลิเมตร ชะอวด 0.9 มิลลิเมตร พัทลุง 1.5 มิลลิเมตร และหาดใหญ่ 0.6 มิลลิเมตรนะครับ ปัตตานี 0.5 มิลลิเมตร และนราธิวาส 1 มิลลิเมตรนะครับ เป็นฝนเล็กน้อยนะครับในคืนนี้ และเที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยนนะครับ แต่ก็ยังจะมีตกแค่ในบางพื้นที่บริเวณภาคใต้ 25 มีนาคม 2564 เวลาประมาณ 3 นาฬิกานะครับ จะเริ่มมีฝนเข้ามาที่บริเวณภาคใต้นะครับ ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชลงมา นครศรีธรรมราช 2.1 มิลลิเมตร ชะอวด 1 มิลลิเมตร พัทลุง 2.2 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 0.7 มิลลิเมตร ปัตตานี 1.1 มิลลิเมตร และนราธิวาส 1.2 มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปนะครับเวลาประมาณ 6 นาฬิกาของวันที่ 25 จะมีฝนเข้ามานะครับ ตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมา ที่ขนอม 2 มิลลิเมตร ท่าชนะ 0.6 มิลลิเมตร บ้านนาสาร 0.4 มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ 0.3 มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช 2.9 มิลลิเมตร ชะอวด 1 มิลลิเมตร พัทลุง 1.8 มิลลิเมตรนะครับ หาดใหญ่ 0.3 มิลลิเมตร ปัตตานี 0.5 มิลลิเมตร และนราธิวาส 0.5 มิลลิเมตรเช่นกันนะครับ เป็นฝนเล็กน้อยนะครับในระยะนี้ ต่อไป 9 นาฬิกานะครับโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนก็ยังเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับที่ท่าชนะ 0.7 มิลลิเมตร ขนอม 2.8 มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช 1 มิลลิเมตรนะครับ พัทลุง 0.6 มิลลิเมตร ชะอวด 0.4 มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ 0.3 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 0.8 มิลลิเมตร ปัตตานี 1.5 มิลลิเมตร ยะลา 1.5 มิลลิเมตรนะครับ และนราธิวาส 2.4 มิลลิเมตร ต่อไปนะครับเวลาประมาณ 13 ถึง 15 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน ฝนจะเข้ามานะครับที่บริเวณภาคตะวันออกในวันพรุ่งนี้ 25 มีนาคม 2564 เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ พัทยา 0.2 มิลลิเมตร ชลบุรี 0.1 มิลลิเมตร ระยอง 0.2 มิลลิเมตร แกลง 0.5 มิลลิเมตร สอยดาว 0.2 มิลลิเมตร จันทบุรี 0.6 มิลลิเมตร และตราด 0.9 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ ชุมพร 0.4 มิลลิเมตร เกาะ 2 0.2 มิลลิเมตร หลังสวน 0.8 มิลลิเมตร ท่าชนะ 1.3 มิลลิเมตร คุระบุรี 0.5 มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี 1.2 มิลลิเมตร ขนอม 0.6 มิลลิเมตร ตะกั่วป่า 0.9 มิลลิเมตร บ้านนาสาร 0.7 มิลลิเมตร พังงา 4.2 มิลลิเมตร ภูเก็ต 0.3 มิลลิเมตร กระบี่ 1 มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ 0.7 มิลลิเมตร นครศรีธรรมราช 2.1 มิลลิเมตร ชะอวด 1.1 มิลลิเมตร ตรัง 0.4 มิลลิเมตร พัทลุง 0.6 มิลลิเมตร หาดใหญ่ 0.4 มิลลิเมตร ยะลา 0.5 มิลลิเมตร และนราธิวาส 0.6 มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปนะครับ 18 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน ฝนก็จะเริ่มลดลงนะครับ ในช่วงกลางดึกแต่ก็ยังจะมีตกแค่บางพื้นที่นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเทียบเคียงโหมดพายุสายฟ้ากันนะครับ 26 มีนาคม 2564 ไม่มีฝนนะครับบริเวณประเทศไทย 27 มีนาคม 2564 ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยจะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคใต้ รวมถึงภาคตะวันออกบางพื้นที่นะครับ 28 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือ อีสานตอนบน ภาคตะวันออก อีสานตอนล่างบางพื้นที่ ภาคตะวันตก ภาคใต้ตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ ต่อไป 29 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นบริเวณอีสาน ตะวันออก ตะวันตก รวมถึงภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ฝั่งอันดามัน 30 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นนะครับบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก อีสานตอนกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก รวมถึงภาคใต้นะครับ 31 มีนาคม 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคใต้ตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง 1 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก อีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง 2 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นนะครับบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก อีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคใต้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา ในวันที่ 24 มีนาคมถึง 30 มีนาคม 2564 นะครับ โดยคาดการณ์นะครับในวันที่ 27 มีนาคมถึง 30 มีนาคม 2564 บริเวณประเทศไทยนะครับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก จากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนผ่านเข้ามาบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยลักษณะดังกล่าวนะครับจะทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเข้ามานะครับโดยจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ส่วนบริเวณภาคใต้นะครับจะมีลมตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้จะทำให้มรสุมมีกำลังแรงขึ้นนะครับภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ส่วน 25-26 มีนาคม 2564 นะครับ ความกดอากาศต่ำจากความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับหรือร้อนขึ้น โดยอากาศร้อนถึงร้อนจัดและจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน นอกจากนั้นนะครับยังจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และบริเวณอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง อีสานตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับในระยะนี้โดยจะส่งผลทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง เกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับส่วนลมตะวันออกที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลงนะครับส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็จะมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วยและในช่วงที่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้ามานะครับผ่านบริเวณประเทศเมียนมาเข้าสู่ประเทศไทย 17 มีนาคมถึง 30 มีนาคม 2564 ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนขอให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นโดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับโดยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือในวันที่ 25 ถึง 26 และ 29 ถึง 30 มีนาคมนะครับจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีฝนเข้ามานะครับ 10% ของพื้นที่โดยจะเน้นทางด้านตะวันตกของภาคนะครับส่วนบริเวณจังหวัดใกล้วันเดี๋ยวเราจะมารอดูกันอีกทีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 20 องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่ายนะครับเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 41 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับจะพัดเข้ามา พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ 27-28 มีนาคม 2564 ฝนบริเวณภาคเหนือนะครับจะเคลื่อนเข้ามาจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับที่นำความชื้นเข้ามาฝนเพิ่มขึ้น 10-20% ของพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดในระยะเวลาดังกล่าว 20 องศาเซลเซียสส่วนสูงสุดนะครับจะเน้นในช่วงเที่ยงจนถึงในช่วงบ่ายประมาณ 39 องศาเซลเซียสนะครับ จะไม่ร้อนมากเท่าระยะนี้นะครับเพราะลมตะวันตกจะนำความชื้นเข้ามานะครับจะช่วยคลายความร้อนลงได้ส่วนลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคอีสาน 25-27 มีนาคม 2564 อากาศจะร้อนนะครับ ฟ้าจะหลัวในตอนกลางวัน ฝนจะเข้ามา 10% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นทางตอนล่างของภาคนะครับ ในช่วงนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียสนะครับ จะมีอากาศเย็นเกิดขึ้นในตอนเช้า ส่วนในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่าย แดดจัด ฟ้าหลัว อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น เฉลี่ยอยู่ที่ 39 องศาเซลเซียสนะครับ ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน 28-30 มีนาคม 2564 นะครับ ฝนจะเพิ่มขึ้น 10-30% ของพื้นที่ จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าในระยะเวลาดังกล่าวเฉลี่ยอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันนะครับ จนถึงในช่วงบ่าย เฉลี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางนะครับ 25-26 มีนาคม และ 30 มีนาคม 2564 จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนจะเข้ามา 10% ของพื้นที่นะครับ ส่วนจะมีบริเวณไหนบ้างใกล้วันเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียส สูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 40 องศาเซลเซียสเลยนะครับในระยะนี้ ลมที่พัดเป็นลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ 27-29 มีนาคม 2564 ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก 10% จะเพิ่มขึ้นเป็น 10-30% ของพื้นที่เลยนะครับ ส่วนจะมีพื้นที่ไหนบ้างเดี๋ยวใกล้วันเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ และจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่เฉลี่ย 23 องศาเซลเซียส สูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 38 องศาเซลเซียสนะครับ ฝนตกก็จะช่วยคลายความร้อนลงได้นะครับ อุณหภูมิก็จะลดลง จะไม่สูงมาก โดยลมที่พัดก็เป็นลมตะวันออกเช่นกันนะครับ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออก 25-27 มีนาคม อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนจะเข้ามา 10% ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะเน้นบริเวณชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 38 องศาเซลเซียส และในช่วงวันที่ 28-30 มีนาคมนะครับ ฝนจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเข้ามาเพิ่มขึ้นจาก 10% จะเพิ่มขึ้นเป็น 10-30% ของพื้นที่นะครับ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนสูงสุดโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส เช่นกันนะครับ เมื่อมีฝนตก อุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ ช่วยคลายความร้อนลงได้ในระดับหนึ่งนะครับ ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสูงได้นะครับ จะไม่เกิน 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก 25-27 มีนาคม 2564 จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับ 10-20% ของพื้นที่ ส่วน 28-30 มีนาคมนะครับ ฝนจะเข้ามาเพิ่มขึ้นจาก 10-20% เพิ่มขึ้นเป็น 20-40% นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะเน้นในช่วงเช้า 21 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดจะเน้นในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่าย อยู่ที่ 36 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนลมที่พัดเป็นลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสูงได้ประมาณ 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก 25-26 มีนาคม 2564 ฝนจะเข้ามา 10-20% ของพื้นที่นะครับ ส่วน 27-30 มีนาคม 2564 ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจะเพิ่มขึ้นจาก 10-20% เพิ่มขึ้นเป็น 20-40% ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 37 องศาเซลเซียสนะครับ ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็วนะครับ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงได้ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสูงได้ไม่เกิน 1 เมตรนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 25-27 มีนาคม 2564 อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนสูงสุดอยู่ที่ 38 องศาเซลเซียส ลมที่พัดในช่วงนี้เป็นลมใต้นะครับ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน 28-30 มีนาคม จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ 10-20% ของพื้นที่ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนสูงสุดจะอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียสเช่นกันนะครับ มีฝนตกอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้น จะช่วยคลายความร้อนลงได้นะครับ ความลมที่พัดเข้ามาจะเป็นลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ